ทีนี้ค่ะขยับจากคู่ของ BG นะมาดูอีกคู่หนึ่งกันหน่อยค่ะ เป็นคู่ของลำพูนวอริเออร์ที่เหลือ 10 คนค่ะ สุดท้ายก็ยื้อเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 1-1 ค่ะ เกมนี้ก็สุดมันเช่นเดียวกันค่ะ แข่งขันกันที่สนามช้างอารีนาค่ะ บุรีรัมย์นะเสื้อสีน้ำเงินค่ะ เจอกับลำพูนวอริเออร์ชุดสีแดงค่ะ นาทีที่ 46 นะประตูแรกมาแล้วค่ะ เป็นริคาโดโลเปสนะที่หลบกองหลังบุรีรัมย์แล้วก็ยิงเข้าไป จากนาทีที่ 64 ค่ะ เป็นบุรีรัมย์ที่ได้1-1สำเร็จนะคะ มาได้จุดโทษจังหวะนี้ค่ะ แล้วก็เป็นทางกิเยเม่บิโซลี่นะที่สังหารเข้าไปไม่พลาดค่ะ ก็เลยทำให้บุรีรัมย์ตามตีเสมอลำพูนไป 1-1 ค่ะ จากนั้นนาทีที่ 75 ค่ะ เป็นลำพูนเรือที่มาเหลือ 10 คนนะคะ เพราะว่า นัททีน้อยวิไลค่ะ ไปสอกใส่พิธิวัฒน์นะ แล้วก็ VAR นี่ก็เช็ค แล้วก็สุดท้ายเป็นใบแดงโดนไล่ออกจากสนามค่ะ
นี่
นี่เป็นจังหวะนี้นะ คือไปเข้าศอกใส่แบบชัดเจนนะคะ
ยกดักไว้เลยเนี่ยครับโดนเต็มๆเลยฮะ
เนี่ย สุดท้ายผู้ตัดสินก็ยกเป็นใบแดงให้ค่ะ ก็แบ่งกันไปคนละทีม สุดท้ายก็เกมนี้เสมอกันไปที่ 1-1 ค่ะ
ก็ถือว่าพลิกล็อกเล็กๆเลยนะเพราะว่าบุรีรัมย์เล่นในบ้านแต่คนมองว่าโอ้เจอกับลำพูนด้วยซึ่งก็ไม่น่าพลาด3แต้ม
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเกมนี้บรรยากาศแฟนบอลนี่มากันโอ้20,000 กว่าเลยอะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อวานนี้มี MotoGP ด้วยไงคน่
ใช
ดูโมไซค์เสร็จก็มาดูฟุตบอลกันต่อแล้วก็ยอดขายของที่ระลึกนี่ก็เก็บไปได้หลายล้านเลยแต่สุดท้ายเนี่ยในสนามได้แค่แต้มเดียวก็ถือว่าเสียหายพอสมควรแต่ว่าแต้มก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ต่อเนื่องสำหรับบุรีรัมย์นะครับ
อืม ก็ ค่ะ